เบรกมา
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ตัดไม้ตัดไม้
จุกหน้าประตูดันเข้ามา
มาเลยเข้าไป
ตายตายตาย
เออเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเออได้ได้ขอหน่อยขอหน่อย
บ้านลูกกี้เก่าบ้านลูกกี้เก่า
เฮียกูมีบัฟเฮียกูมีบัฟ
บ้านลูกกี้เก่า
บ้านอาถรรพ์นี้
ไปไป
บ้านอาถรรพ์จัด
ไอ้นาย เฮียบัฟบัฟกูมาแน่นะเล่นที่นั่นอ่ะ
ไม่เคยชนะใครเลยลูกกี้อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่เคยชนะเลยลูกกี้ โอ้ย
โอ้ไอ้กิ้ว
แหลกจัดแหลกจัด
หายละ ไอ้กิ้ว
โหบ้านนี้อาถรรพ์จัดเลยว่ะ
คนมันจะเกินเปล่าวะ
เชื่อเอ้ยหลังนี้อาถรรพ์จัดเลย
เฮ้ยไอ้กายไอ้กิวมึงไปต่อยกันมั้ยน่ะ
ไอ้กายไอ้กายอยู่ไม่ได้ไอ้กิวไหวมันต่อย
ไอ้กายอยู่ว่าไอ้กาย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยนึกว่าแม่งต่อยกันแล้ว
จะซัดกันอยู่สองคนเนี่ยมันซัดกันอยู่
เลย
เอาไอ้มือแล้วมัน
โอเคโอเคมา
แล้วแล้วไอ้กายตะโกนอยู่แถวว่าเฮ้ย
เฮ้ยมึงไงกูกิ้งกูกิ้งเฮียกันวะ
ได้ครั้งอะไรอ่ะ
ลายข้างอะไรอ่ะนะ
เออสี่แถวแค่นั้นอ่ะโอเคครับนะพูดเลยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้คือแมตช์พิเศษที่จะให้ช่วยทดสอบบ้านว่าบั๊กตรงไหนหรือมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเจอก็ไม่ก็มาบอกด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะดูโดยรวม มีของรางวัลพิเศษให้สำหรับแมตช์นี้ จะเล่นจนกว่าจะพอใจหรือจะเล่นรอบเดียวจบแล้วแต่
โอเค
แล้วแต่นะครับ
รอบเดียวเถอะง่วง
รอบเดียวครับนะรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียวครับรอบเดียวพอ
อ้าวใครจะกัน
up to you ครับผมได้หมดเลือกเลย
นะนะหัวก้อยเลย
เอาหัวก้อยเลยนะนะหัวก้อยเลือกเลยครับหัวก้อยเลือกเลย
แล้วแล้วกันในที่นี้คือคือยังไงครับมันจุดพอยต์มันคือ
อยู่ใน บ้านครับ
พอยต์พอยต์มันคืออะไรครับตายหมดเหรอ
เพราะมันคือตายหมดครับ
ใช่ไหม โอเค
หาหาจุดบั๊กเฉยๆคือเล่นได้ทั่วบ้านเลย
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเอาเอาเป็นแบบให้ให้ให้ไปยืนตามจุดแล้วยิงเช็ค
ยาวจริง
หล่นพื้นบั๊กนี้ไม่ง่ายกว่าครับนะ
ผมต้องการผมต้องการการ
จะได้จะได้ไม่ต้องทำไอ้นี่
คือคืออย่างนี้คือเราจะไป เราต้องการทุกมุมอะเราต้องการทุกมุมเพราะฉะนั้นวิ่งไล่เช็คอะมัน มันไม่เจอ เอารอบเดียว รอบเดียวพอ รอบเดียวพอเอาเป็น
ได้ ได้ครับ
ดูไว้กันแล้วกัน OVER บุก
ได้ครับได้
เอาเชิญในบ้านเลยครับดูไว้
โอเค
ครับ
ไม่เคยเห็นบ้านเลย
พี่บิลลี่เบาหน่อยนะพี่
น้องพี่ไม่ทำอะไรเลยพี่ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย
ไม่ถ้า
พี่ดำไม่ใช่นายเสียงดังผมบอกให้
โอ้ผมไม่
ก็ดังไอ้สัตว์
ผมนอนอื่นหลังไฟผมไม่ได้บัฟอะไรเลย
ไอ้เหี้ยไม่ดังน้องกูไม่ฮึกเหิมดิ
โนความรู้เลยว่ะ
คือเรายังไม่รู้แบบบ้านเลยใช่ไหม
ไม่คือพี่ถ้าไม่รู้ต้องต้องยืนต้องเล่นใกล้ๆกันก่อนพี่ค่อยๆไป
เอางี้
stick together
คนบุกเสียเปรียบอยู่แล้วก็โซนๆกันไปแล้วกันแค่นั้นค่อยๆเก็บไปโอเคปะ
ไม่ต้อง
ยิงเยอะ
การยิงการยิง
ยิงเยอะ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 
ยังไม่เคยเข้าบ้านสักรอบเลย
เออยังไม่เคย
เขาทำงูกินหาง
ไอ้เผา
เฮียไม่เคยมาดูบ้านเลยด้วย
ไอ้เผาอันนี้ไม่ใช่บ้านนี่นี่คือบ้าน
ไอ้เนอร์ไอ้ไอ้ที่เอาที่เอา
ไอ้จิมยิงคมด้วยคนบ้านหนองคาย
คนบ้านหนองคาย
เอาไงพี่ดำจะเข้าเลยเปล่า
รอดิรอเขาประกาศให้เร็วกว่าดิมึงก็ใจร้อนเดี๋ยวโธ่
ก็ไม่รู้ว่าผมว่าเขาจะประกาศเนี่ย
สติ๊ก
เอาดิเฮ้ยไม่เอามาล่อเราบ่อยดิ
เฮ้ยงั้นขอขอเพิ่ม
ครับมีใครอยู่ไหมครับ
ร้อยยี่สิบ
โอ้ยคอมยังแหลกเลยวะ
เราเหรอเจ็ดสิบหกสิบ
มาฟังมาฟังฟัง
เราเท่ากันเลยอ่ะนาย
ขอขอขอปากหลามแดงเยอะขอปากหลามแดงเยอะใครไม่ใช่เมนไม้ไม่ช่ำไม้จริงไม่ต้องเล่นขอปากหลามแดงเยอะ
แต่ว่าเล่นเล่นปืนก่อนนะจังหวะ
ได้ครับพี่
เออจังหวะแรกเล่นปืนก่อนนะ
นะ
กูไม่มีหลามแดงทำไงวะ
โอ้แล้วที่
โอ้
แล้วที่นัวๆหลามแดงโคตรได้เปรียบ
ไม่แก่นะโดนกูแล้วเมื่อกี้
เป็นในแบบอย่างเดียวเลยแล้วใช่ป่ะพี่โดม
พี่โดมมาเชแดงพี่
ไอ้แล้วเวลาเวลาแบบทะลวงเข้าไปแล้วชุบอะไม่ต้องออกมาไกลนะเว้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยบังมึงอ่ะกูเห็นมึงสองสามรอบอ่ะมึงอ่ะไปชุบไกลบอกอย่า
ไอ้บังอีกแล้วเหรอ
เอ้า
เหี้ยนี่
ช็อตนั้นผมกินยาวิ่งมาชุบข้างหลังไฟ
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ให้จะจะให้อุ้มให้อุ้มเขาออกมาด้วยไหมต้องอุ้ม
ก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมน่าน่าจะเล่นเหมือนเดิมนะ
เฮ้ยมันมันน่าน่าจะต้องตีจะอุ้มเหรอหรือว่าหรือว่าเราจะ
ถ้าไม่อุ้มเขาก็เอาไปชุบเรื่อยๆ
พี่
แล้วก็ขังเราด้วย
ไม่เพราะถ้าเกิดมันเป็นแบบ airdrop บ้านอ่ะมันห้ามอุ้มไงมันเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดมันเป็น feel แบบตี story ก็คือเออมันก็อุ้มแหละ
ถามถามสภาไหมพี่
ต้องถามสภาสภาเขาอยากให้เป็นแนวไหนมากกว่าเว้ยในมุมกูอะอยากแนว airdrop บ้านหรืออยากแนว story เลย
โตโย
เจ้อันนี้อันนี้อยากให้เป็นแนวแบบ airdrop บ้านหรือแนว story อะ
กำลังถามน้าให้อยู่นี่
แป๊บหนึ่งครับจะทำให้
เกลียดหัวเต่าอ่ะใครใส่หัวเต่าวะ
พี่ไม่น่ารักหรอ
ไม่ชอบไอ้เหี้ย
เออไม่น่ารัก
เออไม่ชอบ
ถอดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เล่นให้เต็มที่เลยครับพี่อ้วน
ถอดเลยถอดเลย
โอเคงั้นก็อุ้มพี่ดำก็อุ้ม
ถามว่าได้ไม่ชอบหรอ
อุ้มห่อ
ถอดเลยถอดเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจ่ายให้ห้าพันด้วย
แอดมินเนอร์มาดิ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนชุดเร็ว
พี่จะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครปืนหลักอย่าอย่าเปลี่ยนนะเว้ย
รอบนี้รอบนี้
ฟิวอยากเล่นนะ
พี่ไปอยู่ฝั่งนี้พี่ไปอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่าเป็นแบบ airdrop บ้านนะครับ
และในบ้านมันเสียงนัวแน่เลยวะ
อุ้มไม่ได้
ก็อุ้มไม่ได้เลย
ก็คือศพพูดได้เหรอ
พูดได้ครับ
จะถามจะถามว่าอุ้มได้ไหม
ไอ้หม่ำไอ้ไอ้โฮปมันบอกว่าหัวเต่าเหมือนน้องเลิฟมึงอะ
นัวจริงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแบบบัฟหลุดโลกไม่เอานะเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมีนะเว้ย
บางรอนบางรอน
ไม่เอานะเว้ยไม่เอานะไม่เอานะ
บางอีกแล้วเหรอ
บางรอนไม่เอา
รออีกแล้วเหรอ
ตายพูดได้ด้วยเพื่อนว่าไงคนตาย
งั้นเอาเอาเป็นแบบเน้นกดดัน เน้นกดดัน ดันเข้าไปเลยใครเห็นเพื่อนมีเป้าแล้วลุมสองสามคนก็พอที่เหลือก็ไปหาเป้าต่อไป
อุ้มหลัง
อุ้มหลังไฟได้
อุ้มหลังไฟได้
มันก็อุ้มได้
ไอ้เบิร์ก
ไปครับพี่
ไอ้เบิร์ก
งั้นอุ้มหลังไฟได้ขอ
สลับฟันปลาจะชนะ
ได้หรือไม่ได้
ขอแนวหลังสักสามคน
ไม่ได้หรอก
อาสาสมัครแนวหลังสักสามคนไม่ว่าจะเป็นค่าตัวชุบที่เขาวิ่งมาหรือว่าค่าตัวที่เขาหลุดมาแล้วเพื่อนยิงได้ขอสามคน
ก็ต้องเอาคนชัวร์ป่ะพี่ทั้งนั้น
ใครอะชัวร์สามคน
โอ้มันจะเป็นใครไปได้ไปรู้
ผมพี่เดี๋ยวผมอยู่หลังให้คนนึง
ไอ้โบ๊ทแล้วหนึ่ง
รอเล่นด้วยนะพี่ระวังนะครับ
ไอ้โบ๊ทแล้วหนึ่ง
จิมโปเจ้าเหรอ
เอาเป็นเอาเป็นแบบจังจังหวะตรงนั้นแล้วค่อย
เอางี้ดีกว่าคุยคุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่าถ้าสมมติว่าใครอยู่แล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวกูเล่นให้จบแค่นั้น
ใครอยู่ใกล้กัน
โอเคแล้วแล้วสลบพูดได้
เดี๋ยวอยู่กับโบ๊ทแล้วกัน
สลบพูดได้โอเคเอางี้เล่นเล่นให้มันมันพอแค่นั้นเล่นให้มันมัน
สลบพูดนะไม่ใช่สลบ
พูดได้ใช่ไหมสลบพูดได้
สลบพูดได้
สลบพูดได้สลบพูดได้
ใช่ไหม
พูดนะเว้ยไม่ใช่บัฟอย่างเดียวนะ
สลบพูดได้แต่ไม่เอาแบบเออแบบกูตาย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 ไม่เอานะเว้ยไอ้เหี้ยรำคาญไอ้เหี้ย
สลบพูดได้คนตายอ่ะ
ว่ามีแน่เลยกูตายอยู่แล้วฝั่งนั้นไปมาแล้วเป็นเหี้ยอะไร
ไว้
ว่ามีชัวร์เลยพี่ผมว่ามีชัวร์
อยากกระจายอยากกระจายนะ
Stick together
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
ไอ้ไม่ใช่เมน
รักเพื่อนมากๆนะรักเพื่อนมากๆนะ
เพย์ดีฟอลนะเพย์ดีฟอล
แปลแปลแปลว่าอะไรพี่ดำ
กูมาเชเลเต้เอง
เออแปลว่าอะไรพี่
มามาไปไปไป
มา มากองกลุ่มไม้กอง
สติ๊ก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 ไป
อย่าข้างนะอย่าข้างนะ
กลุ่มไม้กองกลุ่มไว้
ด้วยนะ
อย่าข้างนะ
ไอ้เข้าเข้าไหนวะ
บ้านบ้าน
ประตูอยู่ไหนวะ
ประตูอยู่นี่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 เฮ้ย
ประตูอยู่ไหนไม่ได้ไม่ไม่ไม่
หน่อยฟังฟังหน่อย
ขึ้นบันไดขึ้นบันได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 
มาเวิร์ก
ไอ้เวิร์กไอ้เวิร์กมา
เฮ้ยใครนอนอยู่ในนั้นอ่ะ
อย่าโถมตามมันอย่าโถมตามมัน
เฮ้ยฮัลโหลไอ้นั่นเมากาวมันกลับมาไอ้เจ๊ขึ้นมา
มาแล้วมันโดนมาแล้วมันโดนมาแล้วมันโดนมาแล้ว
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ตามไม้ตามไม้
มาเลยเข้าไป
ที่ประตูบ้านนี้เล็กจังเลยว่ะ
โอ้ยประตูบ้านเล็กจังวะ
ซ้ายเข้าได้ทางซ้ายเข้าได้
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนด้วย
ทางซ้ายเข้าได้ทางซ้ายเข้าได้
จมอยู่ทำอะไร
ไม่ได้ไปไหนเลยไอ้เหี้ยมันจะเข้าประตูได้สัตว์
เข้าได้นะโอ้ไม่ทันนะไอ้เหี้ยมันนัวจัดเลยว่ะ
ทางซ้ายเข้าได้ทางซ้ายเข้าได้
สวยสวยตัวผมเลย
นี่พวกใครวะเนี่ย
วิ่งไป
โดนยิงโดนยิงเอามาดูกูไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่า เหงา
ไปชูบังดิพี่นุกขวาพี่นุกขวาไอ้ขวาไอ้พี่นุก
ชูบังชูบังชูบัง
พี่นุกขวา
ฝั่งผมเหรอ
เฮ้ยกูตายข้างบนเพื่อนกูตายข้างบน
เฮ้ยข้างบนแบบพี่นุกหน่อย
กูตายข้างบนเพื่อนกูตายข้างบนเพื่อน
โอ้ยดังมา
พี่นุกตายอยู่ชั้นสอง
กูตายข้างบน
กูตายแล้วเทส
ขอบคุณ follow มาด้วยนะคะเพื่อนช่วยกูด้วยกูตายข้างบน
พี่เก่งจุบแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ก็หลังจะเข้านะก็หลังจะเข้าก็หลัง
พี่นุกข้างบน
สวย สวย
กูต่อยอยู่กูต่อยอยู่
ไปชุบอยู่พี่ไอ้บุ๊คก่อนพี่บุ๊ค
ตายเยอะตายเยอะ ชั้นหนึ่งตายเยอะ
ตรงนี้ตายเยอะตรงนี้ตายเยอะมีอีกคนนึงนะ
ก๊อต
ช่วยเราด้วย
ตายกูตายกูตายจิวกูตาย
แล้วแล้วแล้ว
ขวาหน่อย
ระวัง
ก่อนพี่ติมมาก่อนพี่ติม
พี่ได้พี่ได้
พี่เปรมพี่เปรม
จิมกูชูพี่ติมกันหน่อยพี่ติมพี่ติมกันหน่อย
สวย
ตื่นนะตื่นนะตื่นนะดูเยอะก่อนเลย
ตายตาย
เยอะเกิน
ยิงทางซ้ายหน่อย
เอากระเพรา
ชุบได้หน่อยชุบได้ชุบได้
ได้เลยพาว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไปแล้วไอ้เหี้ย
มีนายกด้วยเอานายกก่อนดิ
ลีลีระวังลีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันได้เยอะมึง reset ไปได้
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ตายตายตาย
เพื่อนเฮ้ยตกออกนอกบ้านเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ว่าเนี่ยนายก
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยกันเพื่อนนะพี่
เฮ้ยรีเพื่อนหน่อย
กูตาย
แตก
เดี๋ยวกูตายแล้วตายตายตาย
นัวนัวนัว
สวยพี่ดาพี่สวยพี่สวยพี่สวย
นัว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  นัวนัว
โอเวอร์จูเพื่อ
เฮ้ยเจ๊คนที่ไพ่
เพื่อเจ๊กูด้วยเจ๊กูด้วย
นัวนัวนัว
โอเวอร์จูเพื่อนโอเวอร์จูเพื่อน
เอ็ดชุบพี่หน่อยเอ็ด
โอ้ยเหี้ย
โอเวอร์จูเพื่อน
เฮ้ยชุบชุบชุบเดียว
ไม่ชุบ
ไอเมียระวังไอ้ ตายอยู่นะกูตายอยู่กูตายอยู่ไอ้ไฟติดไฟติดไอ้คนคนไฟติด
เป้งเป้ง
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ชุบชุบชุบ
ว้า
เพื่อนด้วยไอ้เพื่อนเรา
ด้วยไม่ต้องหลีด้วย
เอาหน่อยดุ๊กเพื่อนสวยดุ๊กเพื่อนสวยดุ๊กดุ๊กสวยดุ๊กดุ๊กสวยมาสังกัดสนับกูจะเกิดก็มาเนี้ยแหละ
ตาย
สนับกูจะเกิดนะ
เต็มเลยมันต้องกินข้าวเต็มเลย
ตาย ตาย
สวยสวยตายอีกตายอีกสวยสวยสวยตายอีก
ตัวจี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 
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยนายกนายกนายกกูไปขังอยู่ข้างบนพี่บินกูไปขังอยู่ข้างบน ตายพี่เฉินไหม พี่เอาพี่เฉินไปขังคืนพี่เอาพี่เฉิน
อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ตายตาย
ชุบหน่อย
พี่บิลลี่ตาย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  ตาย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 
บอมีนี่ไปพวกเราดีกว่าพี่
รถบอมีน้ำมัน
ที่บอที่กัน
ทีมทีมทีม
ทีมเน่
ตายตาย
ตายตายตาย
<laughs>
ถือมีดถือมีดถือมีด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ถึงมีไล่อยู่
กูโคตรกู
เฮ้ยอย่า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 เล่นกันอยู่อย่าอย่าเล่นกันอยู่
อย่าไอเหนียวตายไอเหนียวตายไอเหนียวตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนป้าหมดตัวเลย
พี่จอนพี่จอนดิ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
มึงเอากูมาชุบเลย
โอ้ยสั่นยิงใหญ่เลยไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอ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 
พี่จอนใจเย็นพี่พี่จอนใจเย็นพี่
แยกแยกแยก
เฮ้ยมึงชุบดิเฮ้ย
มึงลุมกูไอ้พวกเหี้ย
หาย เหี้ยตีแล้วไม่ชุบ
ตีกับแอนดิว
เอาเอาเอาเขาไปรวมด้วยก็ได้
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อน
เอามารวมด้วย
เรียกไอ้เดียว
เอาเขามาเลยเอาเขามา
มีมีไกายเอาใครไป reset ไม่รู้ว่าขับรถไปแล้วนะ
ไว้ไว้รีบ
<laughs>
อุ้มอุ้มเขาออกหน่อย
พี่บินพี่ชายออกมาแล้วพี่
คนนึงในโรงรถ
มากูชุบก่อนเลย พี่เอา
ไอ้พี่บินไม่ฆ่าพี่
พี่มาด่า
ใครใครมันด่าพี่วะพี่
มึงไง หมอ
โอ้น้ำนอกโอ้น้ำนอก
ดูเลยครับหมอเอาเลยครับ
ไอ้มากลับมาอีกแล้วเหรอ
เฮียอะไรนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเกยก่อนเลยพี่พี่ขึ้นมาเกยก่อนเลย
มันต้องงั้นน้องมันต้องงั้น
สวยสวยพี่สวย
พี่จะรีบไปแดกข้าวตอนเนี้ย
โอเคพี่
กูว่าไงกูไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นไฟพวกเอากูไปขังอยู่ในห้อง เจ้าโคตรใจร้ายกับกูอ่ะกูแบบโอ้
เฮ้ยเฮียมันวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวของจะให้ตอนเซิร์ฟหลักนะครับผม เดี๋ยวของนายกจะเอาไปให้ที่เซิร์ฟหลักนะครับใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละจ้า
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ครับ
ออกก่อนไหมออกก่อนไหม
ขอบคุณมาก
ออกให้คนอื่นออกก่อนไหม
สรุปเราจะไปคืนของที่ไหนอะพี่วัน จะคืนของที่นี่หรือคืนของที่นู่น
ต้องออกอ่ะต้องออกอ่ะต้องออกทุกคนเลยอ่ะ
พี่มีผม
อยู่แล้วน้องชาย
เอ็ดมินเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
พี่ว่าพี่ว่าเมื่อกี้ผมเอาสนับ
พี่ดมอยู่ไหนวะพี่ดม
พี่ดมขออุ้มอุ้มอุ้มคนนี้ก่อน
ไม่เป็นไรมันมันน้องมันยังฮาอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
ไอ้นายสนับห้ามาต่อยพี่แฝกดิ
พี่บางสวัสดีครับพี่พี่บางสวัสดีครับพี่
บ้านนี้ยังเฮียนอ่ะ
บ้านนี้คนเฮี้ยนอ่ะ บ้านนี้เฮี้ยนจัดบอกเลย
พี่อ้วนพี่พี่อ้วนพี่จบไฟนี้เรียกบุญทลิปมารีวิวด้วยพี่
รีวิวเฮี้ยแล้วเรียกหมอปลาอะไรสัตว์มาได้เฮี้ย
เรียก โอ้ยผมแย่
เฮี้ยนชิบหายเฮี้ย
โอ้ย บอกแล้วอย่าไปรับของเข้ามานะ
โอ้ยเฮี้ยเหนื่อยว่ะ
เขาให้ไปหลังสนเซนดี้อ่ะ
ไม่ใช่เขาประกาศตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมบอกแล้วว่าต้องเรียกบูมทลิตมาเลยดูดิบ้านหรูจัดเลยเนี่ย
บ้านลูกกี้พี่แต่ลูก
เฮ้ยโอเวอร์ขอโทษด้วยนะอะไรเกินไปอ่ะขอโทษด้วย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
มึงอ่ะเดี๋ยวเจอกูมึงอ่ะมึงอ่ะเจอกูมึงอ่ะเจอกู
อายุ
มึงอ่ะเจอกู มึงอ่ะเจอกู
จริง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ไอกิวไก่ไก่ไม่ต่อยกันก็พอพี่ตอนนี้
ไอ้
อะไรก็ได้ไอกิวไก่ไก่ไม่ต่อยกัน
ไอสัตว์แม่งได้กูสองวินคุยชิบหาย
ยี่แม่งมันสัตว์